ทำงานนะครับที่สปปลาวนะครับซึ่งก็เป็นงานที่นานมาแล้วแล้วเราก็ไปหลายครั้งค่อนข้างหลายครั้งด้วยนะครับแล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นคนที่มาต้อนรับมีแฟนๆมาถ่ายรูปทั่วไป
อืม
เราก็ถ่ายรูปไปนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรครับ
ถ้าพูดว่าพอคุ้นเคยกันจะได้ไหมคะ
คุ้นเคยไหมไม่เรียกว่าคุ้นเคยดีกว่า
ก็คือเจอกันในงานนะ
ครับผม
ครับก็คืองานมีหลายคนมากวันนั้นนะ
อ๋อ
ฮะมี
ธุรกิจนั้น
ใช่ครับ
แต่คน
นะพี่
จริงๆเราได้ไปร่วมงานที่ลาวบ่อยไหมครับผม
ครับผม
สำหรับผมค่อนข้างบ่อยพี่นัทก็
ก็ไปส่วนใหญ่ก็ไปกับอ๋อมนะฮะ
ค่อนข้างบ่อยไปด้วยกันครับผม
ค่ะ
เคยเจอกันบ่อยไหมคะพี่กับ บุคคลคนนั้น
ก็เวลาไปทำงานก็มีเจอบ้างไม่เจอบ้าง
ครับ
ครับไม่ได้บ่อยครับผม
พอรู้ว่าเขาพัวพันอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
เราก็ตกใจครับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราไปเจอกันเราไป ถ่ายรูปกันเราก็ไม่รู้ว่า
ไม่รู้หรอกว่าใครทำอะไร
ใช่
อืม
นะไม่รู้
ครับไม่รู้เลย
พอรู้ไหมคะว่าเขาแบบเป็นคนมีอิทธิพลที่ลาวหรืออะไร
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ
อืม
อืม
รู้แค่ว่าเป็นนักธุรกิจแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปถามตอนที่เห็นรูปครั้งแรกที่เป็นข่าวความรู้สึกยังไงบ้างเอาออกกัน
ผมก็ตกใจหนึ่งเลยตกใจก่อนเลยแล้วก็ห่วงทางบ้านก่อนเลยกลัวว่าเวลาคนที่เขาดูข่าวจะเข้าใจผิดแค่นั้นเองครับผมแล้วก็ห่วงแฟนๆที่แบบว่าคอยติดตามผลงานเราครับผม
ค่ะ
แล้วพี่อานัทนะครับ
ผมก็แค่แคร์ความรู้สึกที่บ้านคนรอบๆข้างอะครับแต่ถามว่าตัวเองตกใจไหมก็ไม่ได้ตกใจก็คือเราก็ถ่ายรูปเหมือนถ่ายรูปทำงานปกติมีคนมาถ่ายขอถ่ายรูปธรรมดาครับผม
อืมอืมอืม
ค่ะกลัวว่าจะมีแบบตำรวจเรียกเราไปคุยหรือว่า
อืม ที่ เรียกไปคุยให้แค่
ถามข้อมูล
เออ
ขอข้อมูลเพิ่ม
หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ผมว่าถ้า
เติม
เรียกจริงป่านนี้คงไปแล้วครับ ครับผมว่า
อืม
คือเรายินดีร่วมมืออยู่แล้วครับ
คงตรวจสอบไปแล้วหมดแล้ว นะ ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะตอนแรกมีข่าวว่าทางตำรวจเขาจะเรียกแบบว่าสอบปากคำคนที่แบบมีลูกเกี่ยวข้องอย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็เห็นจากข่าวเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆพวกเราก็ยินดีครับ
ครับ ยินดีใช่ครับ
แต่ก็ยังไม่มีใครไอ้นี่นะ
อืม
ณตอนนี้นะครับยังครับ
อืมจริงๆได้ผู้ใหญ่คุยกับผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยครับผมว่ายังไงบ้าง
อืม
ก็มีการสำหรับผมมีการคุยกันบ้างแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกไปเหมือนที่บอกกับพี่ๆเลยครับเราไม่มีอะไรจริงๆเราบริสุทธิ์ใจครับผม
ใช่ครับ
อืม
ว่าที่ผมไปกันเนี่ยก็มีนักแสดงหลายคนอยู่นะครับแล้วเราก็ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันคือมีเราสองคนคนอื่นถ่ายหรือเปล่าเราไม่รู้จริงๆครับผม
ครับ ใช่ อ่า
อืมอืมอย่างนี้อ๋อมกับพี่อนัทจะบอกยังไงกับแฟนที่เห็นภาพครั้งแรกแล้วก็เข้าใจผิดไปเลยว่าเอ้ยแน่นอน
สำหรับคนที่เข้าใจผิดไปแล้วนะครับก็อยากจะขอยืนยันเลยว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผมสองคนนะครับก็อยากจะ
ใช่ครับ
ให้ติดตามข่าวสารกันอย่างละเอียดนะครับอย่าเพิ่งไปเสพข่าวกัน 100% อะไรเงี้ยฟังเราสองคนพูดแล้วก็ดูทุกอย่างประกอบด้วยครับผม
ครับ
อืม
ครับพี่นาราครับจะบอกอะไรกับทุกคนที่อ่านข่าวอยู่บ้าง
ครับ ครับก็เหมือนกับอ๋อมนะครับก็อยากยืนยันแน่นอนว่าเราสองคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่ไม่ดีทั้งสิ้นนะครับแล้วก็พร้อมให้ทุกฝ่ายเข้ามาตรวจสอบได้ครับผม
อืมแสดงว่าถ้าเขาขอความร่วมมือมาเราก็จะให้ความร่วมมือเข้าไป
ยินดีครับ
ดีครับ
ยินดีครับ